สวัสดีค่ะ
โอ้โห สวยมาก
วันนี้มาพบกับเปงนะคะ ในช่องหนุ่มภูตะวันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาจัดดอกไม้มาใหม่นะคะ นี่ แมกโนเลียค่ะ
มาใหม่
กะเรซิน
สวย ไม่
สวย
เซรามิก
กะเรซิน
นะเซรามิกไม่ใช่เหรอ มันสิ้นตรงไหน
เออ
<laughs> เซรามิก
เซรามิกค่ะ
ตัวนี้ไม่ใช่เรซินนะ เป็นเซรามิกนะ
โอ้ยคิดถึงหนังเราเนาะใจเราก็เลยลอยเนาะ มันง่ายไปไหมคะ
ไม่รู้ คนจัดว่าไงล่ะ
มันยากค่ะ ลูกค้าที่เราชมเราอยู่นะคะ อย่าลืมมานะคะ อยู่ที่สนามหลวง2นะคะ
สวยเนาะ
สวยค่ะ
เนี่ยยังไม่เสร็จนะเนี่ยสวยแล้ว
วันนี้มีคนชม ก็ตลก เฮ้ยพี่ตุ๋ยก็บอกตาเขาสงสัยไม่ดี
ดีเขา เห็นไหมคนมันน่ารัก ดูยังไงมันก็น่ารัก
ก็ตลกอะพี่ตุ๋ย โคตร ที่มาก็เพราะเธอเป็นแบบนี้แหละบอก เขาชมเราใช่ไหมวันนั้นอะ
ใช่ครับ
อ๋อลูกค้าจาก YouTube นะคะ
นี่สวยเลยใส่ใบยูคาเข้าไป
สวยเลยก็พอค่ะ <laughs> ไม่ใช่
พอแล้วครับ ลูกค้าสั่งซื้อเลยนะครับ ใส่3กิ่งจบ
ใส่ 3กิ่งจบค่ะ สวยเลย อันนี้เฟิร์นก้างปลา
ต่อด้วยก้างปลาครับผม
เอา นู่น
ฮะ
กลางปลาอยู่นู่น
นี่ไง
เฟิร์นก้างปลา
เฟิร์นก้าง
เฟิร์นก้างปลามี2สีนะครับ มีเขียวกับออกน้ำตาลหน่อยนะครับ อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
เลอติส
เลอตีส คือ ไม่ค่อยได้จับตัวนี้ก็เลยจำไม่ได้ อ๋อ เลอตีส
เองต้องจัดเป็นคู่เหรอ
ฮะ
ใครจัดเป็นคู่
เปล่า คิดเอง
คิดเองจัดเองครับ
ใครจัดเป็น
คิดเองจัดเอง
แล้วก็ว่าเป๊ะ เหมือนสตรีหารฉางเกิมนะ วันนี้จะเสร็จไหมวะเรา
เสร็จครับเสร็จมาดู ว่าเขาจัดกันครับ
อ๋อ
ที่ผมลุกมานี่เพราะว่ามีคนคนหนึ่งเขาใส่หมวกมานั่งตรงนี้
หนีตำรวจ
บ้า
น้องมาดครับน้องมาด
เขาหนีตำรวจค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาหนีตำรวจ
แต่ก่อนเคยอยู่ร้านนี้นะคะ
<laughs> โชคดีที่ออกค่ะ
สวยไหมครับเนี่ยสวยไหมครับสวย
คุยกับใครอะพี่
คุยกับน้องเปงไงครับคุยกับน้องเปงกับน้องมาด
สวยค่ะร้านนี้
อืม
เออ
สวย นึกว่าเจ๊ยังไม่กลับ
เพราะว่ายังไม่กลับเขาไม่มา พี่จะเหยียบของหนูทำไมจ๊ะ
เวลานั้นพี่บอกว่าเตรียมของเสร็จไหม
เสร็จจ้ะ
เสร็จแล้วค่ะแต่พอเวลาจัดหนูก็โอ้หาไม่เจอ
เจอไว้ไหนละจ๊ะ ทำไมแม็กสีนี้สวยจังเลยเนี่ย
ใช่แม็กนี่สวยมาก ลูกค้าสนใจติดต่อได้เลยนะครับ นี่เป็นสินค้ามาใหม่นะครับ ราคาเป็นยังไงเปงตัวนี้ไอแม็กตัวนี้ที่มาใหม่เนี่ย
ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ค่ะ
ไม่แพงใช่ไหม
สมราคาค่ะ
สมราคา
สมเหตุสมผลนะคะ
ช่อละ
ช่อละ100
120
ร้อยจริงๆเหรอ
ช่อละ100ค่ะ
ไม่ใช่120เหรอ
ช่อละ 120
อืม
ไม่รู้ ก็ยังถามนี่ไง
อ๋อเหรออ๋อช่อ120ค่ะ ต้องใส่สีขาวนะคะเพื่อจะขับแม็กให้ดูเด่นหน่อย
อืมถ่ายรูปแล้วสวย เดี๋ยวไปโชว์ให้เพื่อนๆ TikTok
อืมจ้ะ
คุณพี่จักรเดินตามคุณบ่ายมาสิ ซื้อของให้พี่ตุ๋ยเนี่ย
อันนี้เป็นซาลิก
ใช่
ซาลิกไฮเดรนเยียเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปไหนอ่ะ ตาที่บ้านกันเลยสิ
ตามด้วย ดอกอะไรเอ่ย
ตามด้วย ยิปโซค่ะ
ยิปโซ พอมีตัวแต่งขึ้นไปก็ยิ่งเด่นขึ้นมาทันทีเลยครับ
อันนี้ใบนะคะ
ใส่ใบข้างหลัง จะได้ดูดี เราต้องใช้
เทปพันก้าน
ใช่ paper ครับผม วันนี้น้องเปงจัดแบบสบายๆเลยครับ เหมือนไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
สบายเลย ก็คิดอยู่แหม คนเราทำอะไรต้องรู้จักวางแผนก่อนนะคะ
ลูกค้าสนใจเซตนี้มีดอกไม้นะครับ โทรมาได้เลยครับ ที่เบอร์ 0819212617 นะครับ โอ้น้องเปง
รุนแรง
น้องเปงทำไม
รุนแรง
รุนแรงกับ พี่แมกโนเลียเราจังเลย
เราจัดแล้วหน้ามันกลุ่ม เราจัดแล้วหน้ามันกลุ่มๆยังไง
น้องเปงกีบมันตัวนั้นอ่ะช่วยเอากีบโอเค
ตัวไหนคะ อ่ะชาชาชา อ่ะชาชาชา
น้องเพลงเสร็จใส่ใบเสร็จหรือยังเนี่ย ลืมอะไรครับ
หืม
มีอะไรสักหน่อยไหมครับ
คิดอยู่
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ก็สวย
บอกได้คำเดียวว่า แจกันนี้สวยมากครับ
มันจำเป็นต้องมีไว้แต่งบ้านนะคะ มันจำเป็นต้องมี
เปงครับใครนั่งด้านหน้าเปงอะครับ
เพื่อนค่ะ เพื่อนสวย สวยและรวยมาก
ไม่ชอบ
สวยและรวยค่ะเนี้ย เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วนะครับ
อ๋อเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ ของง่ายๆเนาะ
หมุนครับน้องเปงเราจะให้ดูนะครับว่า
หมุนค่ะหมุนค่ะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะ
อันนั้นคือตัวจัดเสร็จใหม่ๆนะครับมี2ตัวที่จัดเสร็จแล้ว ชอบแบบไหนครับ
สดๆร้อนๆค่ะเพิ่งขึ้นจากกระทะอ่ะ
กุหลาบสีแดง
เบิ่งขึ้น จะมายีด้วยสวย
ใช่กุหลาบสีแดง
อืม
ไม่ใช่
แต่ตัวนั้นคือแมกโนเลีย
สวยจริงอะไอ้กุหลาบรุ่นเนี้ยเนาะ
เมื่อกี้ลูกค้าบอกของจริง
สวยมากอะดูดิ
เขาจัด
ลูกค้าสนใจติดต่อได้ที่ 0819212167 นะครับ
ถูกแล้วเนาะ <laughs> ค่ะวันนี้ก็จบคลิปแล้วนะคะ วันนี้จบคลิปของแมกโนเลียนะคะ เดี๋ยวก็ติดตามกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรสวยๆ มานำเสนอนะคะ ลูกค้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจของคนทำคลิปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ